จากเลี้ยงง่ายๆ EP 1 ออกมา ก็ได้รับการตอบรับดีมาก ถูกใจเพื่อนๆหลายๆคน เพราะอย่างที่บอกใน EP แรกแล้วค่ะ ว่าเราเน้นภาษาบ้านๆ เลี้ยงแบบบ้านๆ เลยมีคำขอว่าอยากเห็น EP 2 ว่าจะมาแนะนำไม้อะไรอีก พี่เจฟนี่รีบจัดให้เลยจ้า แล้ววันนี้คือแบบง่ายแบบง่ายมากๆ ง่ายแบบแท้ทรูอะทุกคน เพื่อนๆหลายคนคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นต้นอะไร เอาเป็นว่าไปให้พี่เจฟแนะนำกันเลยดีกว่าค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูพี่เจฟฝากกดปุ่มไลค์ให้เราก่อนนะ โอเคค่ะ กดแล้วไปดูกันเลย
วันนี้นะครับ EP 2 นะครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับ เป็นเบอร์มาร์กนะครับ ซึ่งใบมันคล้ายก้านส้มนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกก้านส้มจิ๋วนะครับ ซึ่งน่ารักแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ วัสดุปลูกนะครับ หินภูเขาไฟ เปลือกสน แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ เรื่องแสงนะครับ มีความชอบแสงมากนะครับ ก็อยู่ใต้สแลน60 คือสบายๆนะครับ คือเขาค่อนข้างชอบแสงนะครับ ถ้าเลี้ยงไว้ในที่ร่มเนี่ยใบจะไม่ชูชันแบบนี้นะ ใบเขาจะตกๆหน่อย ก็ชอบแสงชอบความร้อนนะครับ ความชื้นและลมนะครับ สำหรับ ต้นไม้ทุกอย่างเนี่ย ความชื้นเนี่ยคือค่อนข้างจะต้องแบบ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าต้นเนี้ยความชื้นไม่เท่าไหร่นะ แต่อากาศถ่ายเทคือทุกไม้ต้องอากาศถ่ายเทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความชื้นเนี่ยไม่ต้องมากก็ได้นะครับ อันนี้ครับ การ ลดน้ำนะครับ สามารถลดได้ทุกวันนะ ถ้า อากาศแบบ แห้งก็สามารถลดได้ทุกวันเลย ถ้าอย่างฝนตกอย่างอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องลดได้เลยนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่คนใช้บ่อยที่สุดคือรองน้ำนะครับ ก็เหมือนทุกอันเลยที่จะรองน้ำไว้เลยก็ได้เป็นน้ำตื้นๆ หรือว่า จะมีอิฐ แล้วก็ใส่น้ำไว้แล้วก็วางบนอิฐอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เท่านั้นพอเลย ถ้ารองน้ำเนี่ยผมก็แนะนำว่าสำหรับเบอร์มาร์กนะไม่ต้องลดน้ำเลย แล้วรองน้ำไว้ไม่ต้องลดเลยนะครับ อาจจะแบบลดเป็นแบบละอองละอองมั่งเพื่อเพิ่มความชื้นเท่านั้น แต่ว่าไม่ต้องลดเยอะนะครับ เพราะว่าไอใบเผือกเนี่ยชอบไหม้นะ ถ้าลดเยอะๆเนี่ยเขาชอบไหม้นะครับ ใบพวกใบเผือกนะครับ การให้ปุ๋ย นะครับ ก็มีออสโมโคสกับมูลไส้เดือนเท่านั้นเลยนะครับ ที่ผมให้นะ ไม่ยากเลย ก็ออสโมโคสกับมูลไส้เดือนเท่านั้นเลยนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ ก็ตัดแยกได้เลย เขาจะเป็นยอดหลาย ๆ ยอดอย่างนี้ เขาขึ้นทีหลายยอดเลยนะครับ ก็สามารถตัดแยกขยายพันธุ์ได้ เดี๋ยวเอาต้นที่ เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บ ดูรากยัวเยี้ยเลยนะครับ
อืม
ก็สามารถแบบยกไปนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ เวลาเพาะขยายพันธุ์เบอร์มาร์กนะครับ อย่าอบนะครับ อย่าตัดแบบแล้วก็เอาไปอบนะ ให้เน้น ชำน้ำนะ อ่ะมีตัวอย่างชำน้ำเลยพอดี อ่ะนี่ครับ นี่ครับ อ่ะนี่ ตัดประมาณนี้ 4-5 ใบแล้วก็นี่ชำน้ำรากมาแล้ว
อืม
ชำน้ำนะครับ ใช้วิธีการชำน้ำนะครับ แล้วก็ ชำน้ำเนี่ยก็ให้โดนแสงแดดด้วยนะครับ แล้วก็รากเต็มแล้วก็ลงปลูกได้เลยง่ายมาก
อ๋อรากถ้ารากประมาณนี้ก็คือปลูกได้เลยปะคะ
นะครับ ไม่ให้เยอะกว่านี้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับชำน้ำก็ใส่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลย
รออีกอ๋อ
ผมเสริมหน่อยนะ อย่างเนี่ยเห็นไหมใบเผือกใบอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเขานะครับ ถ้าเราไปรดน้ำเยอะเขาจะไหม้นะครับไม่ต้องเน้นน้ำเยอะนะ สำหรับเบอร์มาร์กนะครับโรคแทบไม่มีเลยนะครับ ขออย่างเดียวอย่าน้ำเยอะ รองน้ำก็ไม่ต้องลดเลยนะครับ อย่าน้ำเยอะโรคไม่มีเลยนะครับ
อืมส่วนตัวแล้วไม่เคยเจอปัญหาเรื่องโรคกับเขาเลย
ใช่อาจจะมีเชื้อรานิดหน่อยแต่ว่าปกติก็ใบทิ้งเพราะว่าเขาเกิดทีหลายใบอ่ะมันก็แทงขึ้นมาใหม่แบบสบายเลยเลี้ยงง่ายมากๆนะ
อืม
ศัตรูพืชก็ไม่สามารถทำอะไรเบอร์มาร์กได้นะครับก็ไม่เคยเจอศัตรูพืชอะไรที่มากินเขาเลยนะ
อ๋อ
ใช่ง่าย
ส่วนใหญ่ใบมีปัญหาก็คือก็แค่ตัดใบทิ้งแค่นั้นเลย
ง่ายมากๆใช่เพราะเขาแทงทีหลายยอดครับอันนี้เดี๋ยวผมแทงทีเป็น10ยอดเลยอ่ะผมให้ดูนะ เนี่ย 1 2 3 4แทงทีเป็น10ยอดเลยนะครับแล้วก็ด่างแบบสวยๆเลย
อืม อืม
เห็นไหมง่ายมากแล้วก็เนี่ยแยกง่ายมาก สุดท้ายนะครับสรุปนะครับเบอร์มาร์คเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ทำจำนวนได้เยอะด้วยนะครับอย่าง เริ่มต้นผมมีประมาณ3ต้นนะเลี้ยงได้ไม่ถึง6เดือนนะครับแบ่งได้ประมาณ 60-70 ต้นนะครับ เร็วมากๆนะครับแล้วก็สวยนะครับ
อืม
แล้ว ขอเสริมจากสรุปนะครับมีคนมาถามว่า ชอบหลุดเผือกหลุดเขียวนั่นคือเรื่องปกติของไม้ด่างนะครับถ้าหลุดเขียวเยอะๆสำหรับผมแนะนำให้ตัดทิ้งครับเพราะว่าเวลาคุณเห็นที่เขาด่างทุกใบเนี่ย ก็จะโดนตัดเขียวทิ้งไปอยู่แล้วนั่นคือเรื่องปกติครับ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ตัดเขียวทิ้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหลือด่างไว้นะครับแล้วเขาก็จะไปแทงยอดด่างนะครับ ใช่
อื
นั่นคือเรื่องปกติเลยสรุปว่าเบอร์มาร์กเนี่ยเลี้ยงง่ายมาก แล้วก็มีสีสันที่หลากหลายนะครับ เนี่ยดู มันจะมีสีเขียวเข้มเขียวอ่อน สีเทา สีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนคือ ในตัวเดียวมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใช่แล้วก็ใบเผือกเนี่ย ถ้าน้ำน้อยนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้ครับ
อ๋อแปลว่าใบเผือกจริงๆเขาก็อยู่ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ได้ครับ แต่ขอให้น้ำน้อย อันนี้ผมไม่ได้ลองน้ำนะ ดูรากครับ โอเค มาเบอร์มาร์กนะครับ EP 2 เลี้ยงง่ายมากๆ
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า นี่จะมีอะไรง่ายไปกว่านี้อีกไหมคะเนี่ย ใจหลักของเบอร์มาร์คก็น่าจะเป็นเรื่องการคุมน้ำ อย่าให้เยอะเกินไป นอกนั้นก็ยังชิลเลยนะคะ ทุกคนเห็นด้วยไหมเอ่ย ดังนั้นใครยังไม่มีควรจะมีไว้สักต้นแล้วล่ะค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากเห็นเรามาแนะนำเลี้ยงง่ายๆต้นอะไรอีก ก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะและใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกเยอะๆเลยนะ และฝากกดติดตามเราทุกช่องทางเลยนะคะ จะมีลิงก์ทิ้งไว้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย